สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนมีบัญชีที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาท3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้ามาครับพี่ๆช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรไหมเนาะพายุเข้าแต่เมื่อวานนี้ ที่บ้านผมครับพี่เพชรบูรณ์นะพี่นะมีแต่ลมครับพี่ลมแรงจัดเลยเมื่อวานในช่วงเย็นถึงช่วง 3-4 ทุ่มครับพี่ยาวเลยลมเริ่มไม่มีฝนจ้ากะเม็ดเช้ามาก็เหมือนเดิมครับพี่ลมไม่มีแต่ก็ไม่มีฝน <laughs> ครึ้มอย่างเดียวเลยอยากจะให้ฝนตกนะพี่นะแบบดับร้อนดับฝุ่นเท่าไหร่เนาะอ่ะครับต้นเริ่มที่ต้นนี้ครับพี่ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะนี่นะไม่มีไม้เล็กกระถาง3 นาทีต้นไหนเป็นไซส์ใหญ่กระถาง8เดี๋ยวผมแจ้งทีนะครับพี่ชายชนนี่เลยครับแดงสวยๆรอดใหม่มาแล้วแดงมาเลยจ้ะพี่ชายชนแดงๆสวยๆ100 บาทจ้าชายชน แดงแจ่มป้ายทุกใบนะพี่แดงทุกใบเนาะ100 เดียวจ้ะอ่ะรัศมีเงินรัศมีเงินครับพี่นี่เลยป้ายแจ่มๆเช่นกันรัศมีเงิน100 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วเช่นกัน100 เดียวรัศมีเงินหลอดใหม่ มาแล้วจ้ะพี่จ๋าหลอดมาแล้วผมยกให้ดูดีกว่านี่เนาะ รัศมีเงิน100 เดียวต้นนี้เพชรเจ็ดสีไซส์น่ารักครับพี่นี่เลยด่างสวยโอ้ยเป็นเมื่อก่อนนะพี่เนาะตอน ช่วงผมเล่นบอลใหม่ๆอ่ะผมเคยไปถามเพชรเจ็ดสีเขานะพี่ต้นนี้เท่าไหร่ครับพี่ 7,000 โอ้โห สะดุ้งอยู่กันสะดุ้งอยู่กันอ่ะต้นนี้ครับพี่เพชรเจ็ดสีไซส์นี้100 บาทครับพี่100 บาทตอนนั้นผมไปถามไซส์นี้เลยพี่ 7,000 โอ้โหตอนนั้นเนาะแต่เราก็ชอบด้วยความชอบอะเนาะพี่ไม่รีรอรีเลยหิ้วมาให้พี่ทุกวันนี้ก็นั่นแหละ ไม่ทุนคืนเลยมั้งอ่ะตัวนี้100 บาทครับพี่เพชรเจ็ดสี100 เดียว100 เดียวได้เร็วสวยๆนพเก้า หน้าสวยฟอร์มกอเดี๋ยวผมนะ ต้นนี้ ด้านในนี่มี2ต้นในกระถางนะพี่2ต้นในกระถางเนาะนพเก้า100 บาทต้นนี้จะมีความสีด่างขาวนะพี่ขาวเหลืองแล้วก็ชมพูเนาะมี2ต้นในกระถางด้วยสวยๆ100 บาทจ้ะนพเก้า100 เดียวสวยๆเลยจ้า ตรีเพชรครับผมอาวุธของหนุมานต้นนี้ตรีเพชรกัดชมพูและสวยๆนะครับพี่นี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะบอลกาบเนาะกัดชมพูสวยตรีเพชร100 บาทครับพี่ตรีเพชร100 เดียวและด้านนี้ สีเลิกงามครับพี่คัดหน้าเหลืองสวยแจ่มให้เลยต้นนี้ครับพี่ใหญ่ๆนี่เลยเนาะสีเลิกงามครับพี่100 เดียวจ้ะนี่เลยสะดือแดงหน้าเหลืองสวยตัดความเขียวแจ่มๆหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันสีเลิกงาม100 เดียวสวยๆนี่ก็สีเลิกงามครับพี่เนาะ100 บาทไปเลยจ้าสีเลิกงาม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 100 เดียวจ้ะนี่เลยครับผมด้านในสาวนครชัยศรีครับพี่ด่างชมพู สวยหวานเจี๊ยบครับพี่100 บาทจ้ะ สาวนครชัยศรีครับพี่ต้นใหญ่นะนี่เลยผมมือออกไปดูเนาะนี่หน้าหวานมากหน้าหวานมาก100 เดียวครับพี่สาวนครชัยศรีด้านนี้ราศีมีนนี่เลยต้นใหญ่ต้นโตเลยครับพี่นี่เลยราศีมีนหน้าเดิม original นะพี่นี่จ้ะสมัยนั้นผมก็ซื้อมา 15,000ครับพี่ไซส์เล็กกว่านี้นิดนึงนะช่วงราศีมีนเปิดตัวมา มีดผมน่าจะได้มีด2หรือมีด3แล้วพี่ 15,000นะมีด1ไม่ไหวตอนนี้ครับพี่แบ่งสวยๆราศีมีน150 บาทละกันเพราะว่าหอเนี้ยต้นใหญ่นะพี่เนาะด่างสวยฮับครึ่ง150 บาทราศีมีนสวยๆจ้ะไม้แดงกันหน่อยครับพี่ไม้แดงกันหน่อยต้นนี้ปราสาทเพชรโอ้โหแดงช้ำๆครับพี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยไม้แดงสวยหลอดใหม่นะพี่หลอดใหม่หลอดใหม่หลอดใหม่แดงแป๊ดแดงสวยเลยปราสาทเพชรครับผม200 บาทครับพี่แดงแป๊ดสวยๆเลยจ้า ด้านนี้เมืองนครชุมนครชุมหน้าเข้มๆครับพี่เมืองนครชุมนี่เลยหน้าเข้มเข้ม100 บาทจ้ะนี่เลยสวยมากครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเมืองนครชุม100 เดียวและเทราปาติครับพี่หน้าสวยเช่นกันครับผมมีหน่อด้วยนะมีหน่อมีหน่อนี่เลยครับพี่ไม่มั่นใจว่ามี2หน่อหรือเปล่านะพี่แต่อย่างน้อย1หน่อแน่นอนอาจจะเป็น2หน่อคู่กันนี่เลยจ้ะ มีต้นแม่และต้นหน่อด้วย100 บาทครับพี่เทราปาตีใบใหม่ล่าสุดนี่เลยครับพี่สวยเข้มพร้อมหน่อสวยๆไปเลยครับผม ต้นนี้พระธาตุพนมด่างสวยนี่เลยโบบาบาโบครับพี่หลอดใหม่ใบใหม่เหมือนจะเปิดเหลืองนะพี่นะเหมือนจะด่างเหลืองให้สวยเลยพระธาตุพนมครับพี่200 บาทจ้ะด่างแจ่มแจ่มจึ้งจึ้งเลยจ้า และมณีล้อมเพชรครับพี่สวยเด็ดตลอดกาลอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่เนาะหน้าเขียวดัดด่างชมพูนะพี่มณีล้อมเพชร100 บาทจ้ะสวยสวยครับผม มณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชรเช่นกันแต่ตอนนี้เป็นหน้าดั้งเดิม original นะพี่นี่เลยเนาะที่ขึ้นไปเมื่อกี้นี้มันเป็นหน้าแผงอันนี้เป็นหน้าเดิมหน้าเดิมหน้าด่างชมพูสวยหวานเข้มนะพี่นี่เลยจะหลอดใหม่มาแล้ว100 บาทครับผมนี่จ้ะมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ชมพูสวยหวานฉ่ำงามๆจ้าลิ้นมังกร ลิ้นมังกรไฟครับพี่สวยๆเดี๋ยวผมเด็ดลูกคนละแม่ออกก่อนครับพี่นี่ย่า <laughs> ตอนนี้ครับพี่ลิ้นมังกรไฟครับพี่นี่เลยแดงตัดเขียวกัดเข้มๆสวยๆครับพี่200 บาทครับผมเฮ้ยต้นนี้คือแจ่มจริงลิ้นมังกรไฟครับพี่นี่เลยแดงเดือดนะตัดเขียวครับพี่200 บาทสวยๆจ้ะ ด้านนี้กาน้องกาน้องกากาค่าพริกใบกลมบล็อกครับพี่นี่เลย ต้นนี้เหมือนจะค่าแบบว่าอาจจะไม่แดงมากแต่มีความด่างขาวตัดนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะกาค่าพริกเหมือนจะแผงหรือเปล่าเนี่ย250 บาทครับพี่กาค่าพริกใบกลมมีความด่างแดงและด่างขาวปนเข้ามาด้วยนะพี่นะปกตินี่กาค่าพริกเขาจะด่างแบบแดงแป๊ดออกมาเลยนะพี่อันนี้มีขาวตัดมีขาวตัดนะ ใครชอบแบบไม้ด่างแผงๆแปลกๆเนี่ยแนะนำครับพี่ต้นนี้เลยเนาะนางรากสด สวยๆครับพี่อันนี้มี2ต้นคู่นี่เลยหน้าแดงตัดเขียวครับพี่2ต้นคู่ในกระถาง100 บาทจ้ะนางรากสดงามๆงามๆครับพี่นี่เลยหน้าเขียวตัดแดงเนาะนี่เลยจ้ะสวยๆนี่แล้วก็นางรากสดเช่นกันครับพี่หน้าเขียวตัดแดงสวยๆเลยครับผม นางรากสดนี่เขามี2หน้านะพี่เนาะมันจะมีหน้าแดงตัดแดงอีกผมแต่ผมว่ามันเกินกันไปหน่อยนะมันต้องเขียวตัดแดงแบบนี้มี2ต้น ในกระถางครับพี่100 บาทจ้ะนางรากสด และต้นนี้ครับพี่มงคล จักรวาลครับพี่หน้าสวยๆด่างเหลือง ปกติเราจะเห็นมงคลแบบหน้าด่างออกส้มๆทองๆนะพี่นะอันนี้เป็นพื้นเขียวนะพี่เนาะ ตัดความด่างเหลืองฮับเครื่องฮับเครื่องพี่ดูหลอดใหม่บัตติโท พี่เอ้ยอย่างงามครับพี่หลอดนี้กลางนะผมบอกเลยสบาระเฮิมสวยว้าวแน่นอนอ่ะ300 บาทครับพี่มงคล จักรวาลครับพี่หน้านี้คือสุดจัดครับผมหลอดนี่คืออย่างเหลืองนะพี่ดูด่างเหลืองไม่พอมีแดงครับพี่มีแดงแดงเม็ดแดงแดงตัดเข้ามาด้วยนะผมมงคลจักรวาล300 บาทครับพี่สวยๆแบบนี้มีต้นเดียวครับพี่มีต้นเดียวให้ไวเลยให้ไวเลยแล้วก็ต้นนี้ครับผม แดงตัดเขียวยักษ์วิรุณหกครับพี่ยักษ์วิรุณหกได้เป็น ไม้กาวตับยักษ์นะพี่เนาะ100 บาทจ้ะยักษ์วิรุณหก100 บาทสวยๆครับพี่นี่เลยจากฟอร์มแจ่มๆด้านข้างครับพี่ การกระแดงนะการกระแดงนะแดงตัดเขียวยักษ์วิรุณหกจ้ะและเพชรจอมทองเพชรจอมทองครับพี่หวานหวานละมุนละมุนครับพี่100 บาทจ้ะเพชรจอมทองร้อยเดียวสวยๆจ้ะและต้นนี้เป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้ ด่าง ด่างสวยลูกไม้ด่างเม็ดแดงแล้วกันครับพี่นะด่างสวยฮับเครื่องฮับเครื่องเลยหลอดใบนี่คือด่างแจ่มโบ๊ะออกหมดเลยครับพี่ลูกไม้ด่างเม็ดแดงคือตอนโตนะพี่เขาจะกัดเม็ดแดงทั่วทั้งใบเข้มมากนะพี่ตัดกับความด่างนะผมบอกเลยต้นนี้เป็นลูกไม้นะสวนฝากไว้ด้วยครับพี่สวยๆ300 บาทจ้ะลูกไม้ด่างเม็ดแดงต้นนี้ครับพี่สวยเกิน ใบดกมากครับพี่กระถางนี้ใบดกมากองค์หญิงท้อฝันเนาะอันนี้เราก็ปลูกรวม2ต้นไว้ครับพี่2ต้นคู่ในกระถางนี่เลย1กระถางมี2ต้นใบเลยดกแน่นแบบนี้ทำฟอร์มกอนะพี่เนาะองค์หญิงทอฝัน100 บาทครับผมใบฟูปกกระถางมัดเหลี่ยวต้นนี้ครับพี่อ่ะผมพิมานป้ายแจ่มๆนี่เลยจากอ้อขอใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี่ผมพิมาน100 บาทครับพี่นี่เลยสวยแลอมตะพรหมพิมานจ้ะพรหมพิมานเนาะแล้วก็ ต้นนี้ศิราครับพี่ศิราหุ้มทองอันนี้เป็นแบบว่าหน้าแดงชมพูครับพี่ตัดเม็ดขาวใบใหม่ครับพี่ใบล่าสุดใบนี้มีความเหลืองมาด้วยนะมีความด่างเหลืองตัดมาที่ขอบใบด้วยพี่ศิราหุ้มทองหน้าฉ่ำๆครับพี่หวานๆเลยจ้ะ200 บาทครับผมศิราหุ้มทองฉายาไม้พันหน้านะพี่เนาะนี่เลยสวยของแท้ไม่ว่าจะหน้าไหนก็สวยนะพี่เนาะสำหรับศิรา หุ้มทองจ้ะและด้านนี้โอ้ องค์หญิงทอฝันเช่นกัน2ต้นคู่ในกระถางครับผม100 บาทองค์หญิงทอฝันนี่เลยครับพี่มี2ต้นนะ2ต้นคู่ในกระถางลงฟอร์มกอแพ็คคู่ไว้และเศรษฐีครับพี่ใครอยากเป็นเศรษฐีผมนะสิเศรษฐีปีชวดครับพี่นี่เลยด่างสวยสุดแจ่มเศรษฐีปีชวดครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆด่างแจ่มๆอ่ะฟอร์มนี้ครับพี่ ไซส์นี้200 บาทครับผม 5.5 นิ้วนี่เลยด้านข้างโอ้โหทรงใบผิวจัดครับพี่ทรงฟอร์มประกวดเศรษฐีปีชวดจ้า และวิมาดินแงะเหลือบเข้าไปเห็นพอดีครับพี่นี่เลยความสวยอยู่ด้านหลังสีแล้วกามหน้าหวานมากครับพี่วิมาดินอ่ะสวยๆครับพี่100 บาทเลยนี่เลยน้ำตาลเขียวชมพูสวยหวานเจี๊ยบนะครับพี่วิมาดิน100 เดียวจ้ะ100 เดียว แอบเปิดตู้เก็บน้องก้อยครับพี่แอบเปิดตู้เก็บนี่เลยอยู่มุมนี้หลบมุมถามว่าเก็บจริงไม่จริงเดี๋ยวผมให้ดูเขานี่ไหมเพราะว่ามันเป็นตู้เก็บที่ว่าจะไว้ผ่าแหละเป็นแม่พันธุ์ไว้ผ่าเดี๋ยวผมให้ดูกาคาบพริกนะพี่เก็บจริงไม่จริงพี่ดู เก็บจนกาคาบพริกหน่อเต็มแม่หมดแล้วพี่ <laughs> พี่ดูเดี๋ยวผมแบกให้ดูนี่อันนี้หน่อนะพี่หน่อนะนี่คือเดี๋ยวจะได้ผ่าแล้วเดี๋ยวได้แยกหน่อครับพี่แล้วก็ผ่าหัวอันนี้คือกาคาบพริกนะพี่แต่ผมไม่ได้มาแบ่งกาคาบพริกผมจะแอบแบ่งนี่ครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลจ้า 5.5 นี้เดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูดีกว่าเดี๋ยว ไม่ได้อันนั้นคือกาคาพริกนี่ให้ดูว่าไม้เก็บไม้หน่อจริงครับพี่มีหน่อเต็มหมดแล้วอันนี้หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่สวยๆเลยนี่เลยจ้ะไซส์ใหญ่ 5.5 นิ้ว ร้นครับพี่หน้าแดงๆต้นนี้เขาแบ่ง 1,200 บาทครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ผมก็ลุ้นหน่อยนะแต่คือกาคาพริกนี่หน่อมาแล้วเนาะอันนี้ยังหน่อยังไม่มาครับพี่แต่ใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่เลย หน้าสวยแดงแจ่มครับพี่1,200 บาทครับพี่แม่พันธุ์หนึ่งเดียวในจักรวาลต้นใหญ่ๆครับพี่เอาไปยกลงกระถาง12ผมว่าฟูใหญ่สวยเลยจ้ะพี่นี่เลยแอบแบ่งหนึ่งต้นจ้า ด่างสวยแจมโบเลยครับพี่เมืองเกาะเกร็ดจากเมืองเกาะเกร็ดนี่เลยด่างสวยๆครับพี่เม็ดสีแจ่มแจ่ม100 เดียวครับพี่100 บาทนี่เลยด่างสวยๆเมืองเกาะเกร็ดครับพี่สวยแรอมตะเนาะตอนนี้นี่เลยแจ่มแจ่มเลยครับพี่ใบร่างโอ้ยหาบครึ่งใบนี้ก็หาบมันเนี่ยขยันหาบเหมือนใบนี้ไม่สุดเหมือนจะหาบอีก100 บาทครับพี่เมืองเกาะเกร็ดอ่ะอีกสักหนึ่งต้นละกันด้านในครับพี่เมืองเกาะเกร็ดงามงามงามนี่เลยครับพี่แต่ต้นนี้เปิดมีความด่างเหลืองมาด้วยเอาเซเอาเซ100 บาทต้นที่2ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดหรืออยากได้สวยกันนั้นครับพี่ F ไป2ต้นครับพี่ซื้อไป2ต้นนี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็เอาไปลงฟอร์มกอแพ็คคู่ครับพี่2ต้นคู่ในกระถางเดียวกันไปเลยรับรองรับประกันครับพี่สวยแน่นอนครับผมเมืองเกาะเกร็ดอันนี้100 บาทนะพี่เนาะ ต้นที่2ต้นที่2สีเลิกงามครับพี่นี่จ้ะจัดให้งามๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย100 บาทครับพี่สีเลิกงาม100 เดียวครับผมและต้นนี้ครับผมนี่เลยจ้ะหลวงตามเมืองครับพี่ด่างโบบะโบบะนี่เลยอันนี้ก็ เป็นไซส์ฟอร์มสมัยตอนนั้นแรงๆผมก็ซื้อมา 15,000เช่นกันครับพี่ 15,000นี่คือไซส์นี้ครับพี่ เอามาเลี้ยงไปกับตัวตอนนี้อ่ะแบ่ง100 บาทครับพี่หลวงตามเมืองครับพี่อันนั้นมันเป็นอดีตเฮ้ยอดีตไปแล้วครับพี่นี่จ้ะต้นนี้ มหาชัย100 บาทครับพี่ร้อยเดียวสวยๆหลอดใหม่มาแล้วนี่จ้ะมหาชัยร้อยเดียวเส้นกันจ้ะงามๆพี่ๆเนาะ ด้านนี้จ้า ทับทิมอ่ะทับทิมนครครับพี่ทับทิมนครสวยสวยครับพี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้กำลังเลี้ยงกำลังน่ารักแต่ 5.5 นี่คือใหญ่ล้นฟูนะครับพี่ต้นนี้ขอ350 บาทครับพี่ทับทิมนครแดงได้แดงดีแดงดีดีแดงอย่างก้านครับพี่นี่เลยจ้ะแดงทุกใบซะด้วยสิใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่350 บาททับทิม นครครับผมสวยๆเลยจ้าและลูกไม้เป็นลูกไม้ด่างครับพี่นี่เลยนะพื้นใบเขียวนะพี่ที่เหลือเป็นความด่างนะครับผมนี่เลยสวยๆแล้วตอนโตเขาจะกัดเม็ดชมพูทั่วทั้งใบสวยมากสวยมากครับพี่นี่เลยลูกไม้ด่างใบกลมแล้วกันครับพี่เนาะลูกไม้ด่างใบลูกไม้ด่างขาวใบกลมเดี๋ยวกัดเม็ดชมพูในตอนโตสวยครับพี่500 บาทจาก 5.5 นิ้วลูกไม้ด่างของเราสวนหลอดใหม่หลอดใหม่ครับพี่นี่เลยจ้ะ นี่เขียวตัดขาวมาเลยด่างสวยชัดเจนครับพี่ลูกไม้ด่าง ใบกลมครับพี่ด่างขาวใบกลมเนาะ500 บาทสวยๆครับพี่เลี้ยงโตเต็มฟอร์มสุดไวนะพี่เนาะ กัดชมพูมาสวยๆเลยครับผมทางด้านนี้ ลูกไม้เช่นกันครับพี่ลูกไม้เช่นกันต้นนี้เป็นลูกไม้ใบหอกครับพี่ใบหอกด่างสวยไหมผมออกมาให้เดี๋ยวออกมาก่อนนี้ลูกไม้ใบหอกด่างครับพี่เขาจะด่างขาวพื้นเขียวนะพี่เนาะมีความแบบว่า ขอบใบแดงแล้วก็สะดือแดงไล่เป็นริ้วเป็นริ้วแดงๆไล่นี่พี่เนาะนี่เลยแล้วก็ใบนี้ใบล่าสุดนะพี่เนาะด่างเหลืองด่างเหลือง ขอบแดงสวยชัดเจนครับพี่ลูกไม้ใบหอกด่าง300 บาทครับพี่สวยสวยครับพี่นี่เลยตัวจริงสวยกว่าในกล้องหันแนวสวยแน่นอนครับพี่ด่างขาวและด่างเหลืองเนาะลูกไม้ใบหอกด่าง300 บาทนี่ทรงสวยครับพี่ ไม้ใบหอกนี่คือเป็นไม้อีกหนึ่งประเภทนะพี่ที่มีคนส่งเข้า ในงานประกวดนะพี่น้อยนะน้อยน้อยกว่าไม้ประเภทอื่นน้อยกว่าใบกลมใบไทยนะ ไม้ใบหอกเนี่ย คือน่าจะแบบว่าอะไรนะหาสวยๆยากงี้ใช่ไหม ประมาณนี้อะปราสาทเพชรผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งแต่ผมเจออีกต้นหนึ่งนะพี่เนาะเพราะว่าแดงสวยเช่นกันนี่เลยเพื่อไว้เป็นตัวเลือกครับพี่200 บาทต้นที่2ครับพี่ปราสาทเพชรอันนี้คือแดงฉ่ำจริงใบใหม่ล่าสุดครับพี่ นี่เลยโฟกัสซูมซูม macro scope ครับพี่ใกล้กว่านี้แว่นส่องพระต้องเข้าแล้วถามตาม200 บาทปราสาทเพชร ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2อ่ะวางก่อนนะพี่นะด้านนี้เกสรครับพี่เหลืองสวยเลยจ้า เกสรภูมิมาลินนี่เลยเหลืองแจ่มนะด่างเหลืองแจ่มตัดกระดูกแดงครับพี่เม็ดทรงเม็ดสีมาแล้วสวยครับหลอดใหม่มาแล้ว300 บาทจ้ะเกสร ภูมิมาลินครับพี่นี่เลยเหลืองฟูสวยเต็มกล้องจ้ะเกสรภูมิมาลินถ้วยฟูน้องขนมหวานใบกลมใบกลมใบกลมบล็อกครับพี่ 1,000 บาทจ้ะไม้สวยไม้ใหม่ตับขนมหวานน้องชื่อว่าถ้วยฟูครับพี่นี่เลยกลมกว่านี้ ไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่ 5.5 นี้โอ้ยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดเพิ่งกลางนะไม้สวยโตไวซะด้วยถ้วยฟูใบกลมๆน่ารักน่ารักครับพี่และต้นนี้ ทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยเหลืองตัดส้มฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงมาเลยทีเดียวเชียวครับพี่ไม้สวยรูปงามนามเพาะนามว่าทองเศรษฐีครับพี่300 บาทต้นที่1สวยฮาร์ปครึ่งครับพี่แต่ว่าต้นที่2ก็ไม่ยอมแพ้กัน ต้นที่2ครับพี่นี่เลยสวยฮาร์ปครึ่งเช่นกันเอาซิเอาซิ เหลืองส้มตัดครับพี่ฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งทองเศรษฐี300 บาทต้นที่2ครับผมต้นที่2เนาะงามๆจะและลูกไม้ครับผมภูมิจะนำเสนอลูกไม้ใบกลมลูกไม้บารมีบอนต้นนี้หน้าสวยครับพี่ใบกลมบล็อกนี่เลยด่างชมพูสวยหวานแหววเดี๋ยวเขาจะมีเหลืองด่างเหลืองตัดด้วยนะพี่แล้วอันนี้พี่ดู พี่เห็นใบตรงใบไหมนี่ที่ผมบอกว่าไม้ต้นนี้คือไม้ฟอร์มประกวดครับพี่จัดค้ำไปหน่อยผมบอกเลยนี่ ทรงประกวดของแท้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วใบนี้ชมพูตัดเขียวฮาร์ปครึ่งนี่เลยอันนี้ชมพูหวานครับพี่เดี๋ยวเปิดหน้าเหลืองทองมาผมบอกเลยแจ่มว้าว500 บาทครับพี่สวยๆลูกไม้ใบกลมบารมีบอนครับพี่นี่เลยหน้าหวานใบกลม สวยๆทรงประกวดฝากไว้ด้วยครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจข้างซ้ายของพี่ด้วยนะครับผมนี่เลย ลูกไม้งามๆเอามากดและอีกหนึ่งต้น ต้นไหนดีต้นนี้อ่ะเทพบอลกาบครับพี่บอลกาบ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 ชมพูครับพี่ใบใหม่ทำไมมาแจ่มว้าแปลกๆมีเขียวตัดครับพี่อ่ะต้นนี้ชื่อว่าเทพบรรพตนะพี่เทพบรรพตเนาะ สวยๆกาบ100 บาทครับพี่กราบสวัสดีเทพบรรพตครับพี่นี่เลยบอลกาบชมพูนะพี่100 เดียวจะ100 เดียวจ้างามๆเลยและต้นนี้ครับผมเทพสายรุ้งด่างสวย ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงครับพี่นี่เลย100 บาทครับพี่เทพสายรุ้งนี่จะโอ้โหแบบอันนี้คือแบบว่าขาวแบบว่าด่างขาวเขาเรียกว่าขาวสะอาดนะพี่นะด่างสะอาด สวยสะอาดสวยสะอาดสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบต้นนี้ปุ๊ระเบิดขวดครับพี่เป็นไม้ตับ2499อันตรพานครองเมือง150 บาทครับพี่ ปุ๊ระเบิดขวดครับผมนี่เลยจ้ะและต้นนี้ สวยๆจ้ะพี่จ๋า ปีศาจแดงแผงลูกตาลนะพี่นี่เลยใบลูกตาลหรือลอนตาลที่เรียกกันนี่เลยลูกตาลสวยๆครับพี่นี่เลยหน้าเขียวด่างขาวนะครับผมเป็น เดี๋ยวนะผมยกให้ดู ปีศาจแดงแผง ใบลูกตาล สวยๆใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่นี่เลย 1,000 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วล้นฟูแล้วแหละล้นฟูแล้วแหละปีศาจแดงแผงลูกตาลนะครับผมนี่เลยใสสวยหน้าสวยอ่ะเดี๋ยวหมุนหน่อยครับพี่ทรงนี้ฟอร์มนี้ต้องมุมนี้พรับ พาม 1,000 บาทปีศาจแดงแผง ลูกกระตาลสวยๆครับผมปิดท้ายกันหน่อยกับไม้เก่าไม้กอมี2ต้นคู่ในกระถางหงสุวรรณกัดสีสวยฟอร์มกอ2ต้นคู่ในกระถาง100 บาทครับพี่นี่เลยใบดกๆต้นใหญ่ 5.5 นิ้วร้อยเดียวหงสุวรรณจ้า สนใจต้นไหนกิ้งกลางกลางกิ้งโทรอะไรมาโดนด้านล่างนี้ครับพี่นึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนสวัสดีครับ